ติ๊แนว สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Paramee ทองระดานะคะ อยู่ชั้นม ห้าทับหกเลขที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในรายวิชาหน้าที่พลเมือง วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับกฎหมายกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ หัวข้องานนำเสนอนะคะ ก็จะมีความหมายของกฎหมาย ความสำคัญของกฎหมาย ลักษณะของกฎหมาย และก็ประเภทของกฎหมายค่ะ เรามากันที่หัวข้อแรกนะคะ ก็คือความหมายของกฎหมายค่ะ กฎหมายคืออะไร กฎหมายนะคะ คือกฎเกณฑ์ที่ผู้มีอำนาจตราขึ้นเพื่อใช้บังคับบุคคลให้ปฏิบัติตามเป็นการทั่วไป ผู้ใดไม่ปฏิบัติตามนะคะ ย่อมได้รับผลร้ายหรือบทลงโทษนั่นเองค่ะ กฎหมายอาจตราขึ้นเพื่อกำหนดระเบียบแห่งความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล หรือใช้เพื่อการบริหารประเทศ กฎหมายอาจเกิดขึ้นจากจารีตประเพณีอันเป็นที่ยอมรับนับถือกันก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นหัวข้อความสำคัญของกฎหมายค่ะ ก็จะมีสามหัวข้อหลักๆเลยนะคะ ข้อแรกนะคะ เพื่อความสงบเรียบร้อยในสังคมนั่นเองค่ะ อาจจะมีการทางด้านเศรษฐกิจนะคะ เช่นการซื้อ การขาย หรือการแลกเปลี่ยนนั่นเองค่ะ ต่อไปด้านสังคมนะคะ ก็จะมีการนับถือศาสนา เช่น ศาสนาพุทธ ศาสนาอิสลาม หรือว่าศาสนาอื่นๆนะคะ โดยจะมีกฎหมายเป็นตัวกลางเนาะ แล้วก็อาจจะมีภูมิปัญญาท้องถิ่นในด้านวัฒนธรรมต่างๆ แล้วก็มีกิจกรรมทางด้านการเมืองค่ะ ก็จะเป็นการเลือกตั้งหรือการตั้งพรรคการเมืองค่ะ กิจกรรมเหล่านี้นะคะจะมีความซับซ้อนแล้วก็มีความละเอียดอ่อนสูงมาก ถ้าไม่มีกฎหมายมากำหนดกฎเกณฑ์นะคะ ย่อมจะทำให้เกิดความวุ่นวายในสังคมได้ค่ะ ข้อสองนะคะ เพื่อควบคุมพฤติกรรมของบุคคลในสังคมให้อยู่ในระเบียบที่ดีงามค่ะ ในสังคมประชาธิปไตยปัจจุบันนะคะ บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการกระทำใดๆ ได้ตามที่ตนต้องการ โดยจะมีกฎหมายกำหนดขอบเขตของการกระทำเอาไว้เพื่อสังคม เพื่อเกิดความระเบียบเรียบร้อยค่ะ แต่ถ้าหากไม่มีกฎหมายกำหนดนะคะ ขอบเขตการกระทำจะเอาไว้ย่อมจะทำให้เกิดความวุ่นวายและความไร้ระเบียบในสังคมได้ค่ะ ต่อไปหัวข้อที่สามหลักๆเลยนะคะ ก็คือเพื่อปกป้องและรักษาชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนค่ะ บุคคลย่อมมีสิทธิและเสรีภาพในชีวิตและร่างกายนะคะ การลงโทษด้วยวิธีการโหดร้ายหรือไร้มนุษยธรรมนะคะ โดยใช้อำนาจบุคคลตามอำเภอใจจะกระทำไม่ได้เลยนะ เพราะว่าหากกระทำใดๆที่กระทบต่อชีวิตและร่างกายบุคคลนะคะ หรือนำเอาทรัพย์สินของบุคคลอื่นไปเป็นเจ้าของโดย โดยที่เขาไม่ยินยอม ดังนั้นการมีกฎหมายมาใช้บังคับจะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดความวุ่นวายและความรุนแรงในสังคมได้ค่ะ ต่อไปลักษณะของกฎหมายนะคะ ก็จะมี ห้า หัวข้อหลักๆด้วยกันนะคะ ข้อแรก คำสั่งหรือข้อบังคับ เพื่อให้บุคคลปฏิบัติหรืองดเว้นปฏิบัติที่มีผลบังคับครอบคลุมอย่างกว้างขวางภายในค่ะ ข้อสอง เป็นคำสั่งหรือข้อบังคับที่ตราขึ้นโดยรัฐ ประชาชนหรือว่าบุคคลธรรมดานะคะ ไม่สามารถตีขึ้นมาได้ค่ะ ตีขึ้นมาได้เนาะ ต่อไปนะคะ ข้อสาม กฎหมายเมื่อตราออกมาแล้ว แล้วก็ประกาศใช้แล้วนะคะ ย่อมมีสภาพบังคับให้พลเมืองปฏิบัติตาม ผู้ใดฝ่าฝืนก็จะถือว่ามีความผิดนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสี่นะคะ กฎหมายเพื่อประกาศมีผลใช้บังคับแล้ว สามารถใช้ได้ตลอดไปจนกว่าจะถูกยกเลิก หรือถูกเปลี่ยนแปลงนะคะ ข้อห้านะคะ มีความเสมอภาคและยุติธรรมค่ะ กฎหมายเป็นคำสั่งหรือว่าข้อบังคับที่ใช้อย่างเท่าเทียม ไม่กำหนดให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งต้องปฏิบัติตามเท่านั้น ก็คือต้องปฏิบัติตามทุกคนนั่นเองเนาะ ต่อไปก็จะเป็นประเภทของกฎหมายนะคะ ประเภทของกฎหมายก็จะแบ่งเป็นสามประเภทหลักๆนะคะ ประเภทแรกคือแบ่งตามความสัมพันธ์ค่ะ แบ่งตามความสัมพันธ์นะคะ ก็จะมีกฎหมายเอกชน กฎหมายเอกชนนะคะ คือกฎหมายที่บัญญัติถึงความสัมพันธ์ระหว่างเอกชนกับเอกชนเนาะ หรือระหว่างเอกชนกับรัฐ โดยมี โดยรัฐนะคะ มีสถานะเท่าเทียมกับเอกชน กฎหมายเอกชนที่สำคัญด้วยกันนะคะ ก็คือประมวลกฎหมายแพ่งหรือกฎหมายทางพาณิชย์นั่นเอง ต่อไปนะคะ กฎหมายมหาชนค่ะ คือกฎหมายที่บัญญัติถึงความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับประชาชน ในฐานะที่รัฐมีอำนาจเหนือกว่าประชาชน เช่น กฎหมายรัฐธรรมนูญ กฎหมายการปกครอง หรือกฎหมายทางอาญาค่ะ ต่อไปนะคะ กฎหมายระหว่างประเทศค่ะ คือกฎหมายที่บัญญัติถึงความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับรัฐ ในฐานะที่เท่าเทียมกัน เช่น สนธิสัญญา อนุสัญญา หรือพิธีสารนั่นเองค่ะ ประเภทที่สองนะคะ ก็จะแบ่งตามลำดับศักดิ์ของกฎหมายไทยนะคะ กฎหมายที่อยู่สูงสุดในการปกครองประเทศเลยนะคะ ก็คือรัฐธรรมนูญค่ะ รองลงมานะคะ ก็จะเป็นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญค่ะ เป็นกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญใช้ขยายความรัฐธรรมนูญค่ะ รองลงมาอีกนะคะ ก็จะเป็นพระราชบัญญัติค่ะ เป็นกฎหมายที่ออกบังคับใช้โดยผ่านความเห็นตามกระบวนการนิติบัญญัติของรัฐสภา รัฐสภานะคะ แล้วก็ส่วนรองลงมาอันดับที่สี่นะคะ คือพระราชกำหนดค่ะ เป็นกฎหมายนะคะที่กษัตริย์ทรงตราขึ้นโดยคำแนะนำของรัฐมนตรี มีฐานะเทียบเท่ากับพระราชบัญญัติ การตราพระราชกำหนดกระทำได้เฉพาะเมื่อคณะรัฐมนตรีเห็นว่าเป็นกรณีฉุกเฉินนั่นเอง ลำดับที่ห้านะคะจะเป็นพระราชกฤษฎีกานะคะ คือกฎหมายที่พระมหากษัตริย์ทรงตราขึ้น โดยอาศัยอำนาจตามรัฐธรรมนูญ พระราชบัญญัติหรือพระราชกำหนดนั่นเองค่ะ ลำดับที่หกนะคะก็จะเป็นกฎกระทรวงเป็นกฎหมายที่ตราขึ้นโดยรัฐมนตรีผู้ที่ดูแลแต่ละกระทรวงนะคะเพื่อกำหนดรายละเอียดต่างๆสำหรับการนำไปปฏิบัติโดยอาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัตินะคะ ส่วนสามหัวข้อย่อยลงมานะคะก็จะเป็นข้อบัญญัติท้องถิ่นค่ะเป็นกฎหมายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งออกโดยองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นใช้ในบังคับในเขตค่ะ ประเภทที่สามนะคะก็จะเป็นการแบ่งตามลักษณะของการนำไปใช้ค่ะก็จะมีสองหัวข้อเนาะ เอ่ออันดับแรกนะคะคือกฎหมายสารบัญญัตินั่นเองนะคะคือกฎหมายที่ว่าด้วยสิทธิหน้าที่และความรับผิดชอบของบุคคลโดยจะกำหนดการกระทำที่เป็นองค์ประกอบแห่งความผิดอันจะก่อให้เกิดสภาพบังคับเช่นประมวลกฎหมายอาญาประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ค่ะต่อไป หัวข้อที่สองนะคะคือกฎหมายวิธีสบัญญัตินะคะเป็นกฎหมายที่ว่าด้วยการวางวิธีการปฏิบัติสำหรับบุคคลที่จะเรียกร้องขอความคุ้มครองของกฎหมายโดยจะมีข้อโต้แย้งเกี่ยวกับสิทธิและหน้าที่เกิดขึ้นเช่นประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งค่ะ โอเคก็จบกันไปแล้วนะคะสรุปเรื่องกฎหมายนะคะกฎหมายคือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อควบคุมพฤติกรรมของคนในสังคมให้เกิดมีความระเบียบเรียบร้อยกฎหมายนะคะมีความสำคัญมากนะคะในสังคมนะเพราะว่าจะช่วยในการรักษาความสงบและความยุติธรรมหากไม่มีกฎหมายนะคะสังคมอาจจะเกิดความวุ่นวายและขาดความมั่นคง กฎหมายนะคะยังจะช่วยคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชนทุกพื้นที่ทุกคนจึงควรเคารพและปฏิบัติตามกฎหมายเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของสังคมค่ะก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ